วันนี้นำเสนอนี่เลย โอ้ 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 อย่า อย่า สวัสดีครับทุกผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ วันนี้มาแบบค่ำๆครับ มานำเสนอเมนูเมี่ยงๆเลยนะครับ ก็เฮาจะใช้เวลากั๋นแบบเร่งด่วนเร่งด่วนครับ มาเร็วไปเร็วครับ ปะกับปี้หนานเกิมแหมแล้วครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักครับ วันนี้นำเสนอนี่เลย โอ้ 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 อย่า อย่า นี่ โอ้ย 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 นะครับ วันนี้เฮาจะมาทำเมนูนี้ครับ จีดีด อ่องปูไข่ฟูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเฮามาจัดก๋านปูกั๋นเลยครับ เอาละครับ เฮาจะมาน็อกปูครับ หื้อมันสลบไปแบบราบคาบไปเลยครับ สลบแบบบ่ฟื้นปิ๊กมาแหมเลยนะครับ สลบบ่ได้ บ่ได้ต๋ายนะครับ แต่มันจะบ่กลับมาแล้วนะครับ พร้อมแล้วก็วิธีน็อกปูก็ง่ายๆครับ น้ำแข็งครับ นะครับ เป๋นน้ำแข็งก้อนใหญ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวปูมันก็จะสงบเองแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอปูมันสลบไปแล้ว เดี๋ยวเฮามาทำเมนูกั๋นเลยครับ อ่องปูไข่ฟู เอาละครับ ก็ตอนนี้เราน็อกปู ตอนนี้ตายไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือ นี่ครับท่านผู้ชม เราจะมาทำไข่ฟูนะครับ เราไม่ได้ทำอ่องปูนะท่านผู้ชม ไม่ใช่อ่องปูนะครับ เราจะมาทำอ่องปูไข่ฟู อ่องของผมในที่นี้หมายถึงตรงนี้นะครับ อ่องก็คือหมายถึงตรงนี้
กระดอง
นี่กระดองมันนะครับ กระดองมันนะครับ แต่การทำอ่องจริงๆเนี่ยจะต้องเอามัน เอาเนื้อข้างในเนาะ มาผสมกับไข่แล้วก็ยัดเข้าไปในกระดอง แต่ผมไม่ทำอย่างนั้น ผมจะทำอ่องไข่ฟูนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำไข่ฟูก่อน นี่ วันนี้เราจัดไข่สัก ปูมีสัก 10 ตัวนะครับ เอาไข่สักสามใบพอนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้ามันเหลือมันจะไม่มีที่เก็บนะครับ นี่ เราใช้ไข่เบอร์ 0 เลยนะครับ นี่เบอร์ใหญ่สุดเลยนะครับ แล้วก็ตีไข่ครับ โอเค ตีไข่นะครับ ตอนนี้ได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราตีไข่ข้น เอียงยังไงก็ไม่ตกนะครับ วิดไปหน่อยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วปุ๊บ อย่างแรกที่ใส่คือพริกไทยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวสีจะไม่สวยนะครับ ใส่ให้พอดับกลิ่นปู ดับกลิ่นไข่นิดนึง พอแล้วนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะพอนะครับ เพราะเราใส่หลายอย่างอยู่นะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อนชา อย่างนี้นะครับ และที่สำคัญเพิ่มความอร่อยอร่อยนะครับ รอบนี้ไม่ใช่ผงชูรสนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เรียบร้อยแล้วก็ตีอีกรอบนึงนะครับ คราวนี้ เราจะพยายามทำให้ไข่เป็นสีเหลืองให้มากที่สุดนะครับ เราเลยไม่ใช้ซอสฝาเขียว คือซอสที่เป็นซอสหวานเนาะ เราไม่ใช้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เราไม่ใส่น้ำมันหอยครับ เพราะว่าแค่เห็นไหมครับเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวก็ทำให้ไข่เราเป็นสีออกดำๆแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไข่เราตีจนฟองมันขึ้นเลยนะครับ ตีเยอะๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแค่ตีส่วนผสมเท่านั้นเองเนาะ เดี๋ยวตอนเราเทลงในอ่องปู เราจะตีอีกรอบนึง แล้วก็ค่อยเทลงในอ่องปูนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ประมาณอย่างนี้นะครับ ชิมนิดนึง อร่อย อร่อย รสชาติเหมือนไข่ดิบ ต่อไปเราจะมาแกะปูนะครับ ปูนี้ทำความสะอาดเรียบร้อย เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ เราต้องมาล้างมาขัดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ส่วนผสมของเขา ใช้กระดองเขาเป็นที่ใส่ไข่ ฉะนั้นแล้วต้องให้ทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็แกะปูนะครับ ถ้าเรามีพลังเป็นผู้ชายอย่างเราเนี่ย ก็ง่ายๆหน่อยก็รวบขาครับ เนาะ รวบขาแล้วงัดขึ้นเลย เนี่ยครับ ปุ๊บ ค่อยๆเขี่ยลงมานะครับ นี่มันปูครับ มันเยิ้ม มันเยิ้ม นี่ อย่างนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ โอ้ นี่สดๆเลยนะครับ ก็เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งเลยนะครับ โรยเกลือเนาะ เราจะโรยเกลือตรงนี้นะครับ โรยเกลือเข้าไปนิดๆนะครับ แล้วก็เอาไปนึ่งพร้อมกับอ่องของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนแกะแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้อ่องปูมาทั้งหมดอยู่ 1 โหลนะครับ ก็คือ 12 ตัวนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะเอาไข่นี้ครับท่านผู้ชม ที่เราเตรียมไว้นะครับ ตีไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ก็ตีอีกรอบนึง เพื่อให้ไข่หรือเพื่อให้ฟองอากาศเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้ผมตั้งน้ำร้อนไว้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราหยอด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 เสร็จแล้วน้ำคงร้อนพอดี แล้วก็ การนึ่งอ่องปูไข่ฟูเนี่ยนะครับ เราต้องนึ่งตอนที่น้ำร้อนแล้วนะครับ ไม่เหมือนนึ่งพวกอาหารปกติทั่วไปที่นึ่งไปพร้อมกับน้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาหยอดไข่กันเลยครับ ลงไปในอ่องปูนะครับ หยอดเยอะๆนะครับ มันใส่มากได้เท่าไหร่ก็หย่อนไปเท่านั้นเลยนะครับ เอียงๆนิดนึง อันนี้มันไหลด้านข้าง เรียบร้อยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเอาอ่องปูใส่ในไหซึ้งนะครับ นี่ ตี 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 แชม นะครับ ปั๊บ โอ้โห สวยงามไหมครับเพื่อนๆ นะครับ ก่อนที่เราจะไปนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมผักชีนะครับ วางข้างหน้าด้วยนะครับ แต่ผมซอยไว้ข้างๆกับเตาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าเตาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาโรยต้นหอมผักชีนะครับ ในอ่องปูของเรานะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ โรยลงไปเลยนะครับ ก็ให้มันกระจายกระจายตกข้างนอกบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการความหอมของมันด้วยอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เอาละครับ พร้อมนะครับ แต่วันนี้เรามีนี่เลย เราจะไม่ทิ้งนะครับ นั่นคือตัวปูอย่างนี้นะครับ ผมได้เอาเกลือโรยลงไปนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ สาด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 ลงไปนะครับ เราจะนึ่งไปพร้อมๆกับอ่องปูไข่ฟูเลยนะครับ วางลงไปเลยนะครับ เดี๋ยววางข้างบนเตาดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันมีน้ำ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะครับ ยกวางเลยนะครับ ตัวนี้น้ำเดือดนะครับ เราใส่ตอนน้ำเดือดนะครับ ยกวางเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาปู ตัวปู เนื้อปูที่เราแกะนะครับ เหลือไว้ก็เอาเรียงเรียงไปรอบๆนะครับ พื้นที่ที่เราเหลืออยู่นะครับ ในการนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราปิดฝาเลยนะครับ เราจะปิดฝาแล้วก็น่าจะไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแล้วก็ทานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูอ่องปูไข่ฟูนะครับ มาดูว่าไข่จะฟูก่อนะครับ พร้อมหรือยังครับเพื่อนๆครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ฟูแต๊เลยนะครับ หันก่อครับ สีมันคนละอย่างกับเฮากิ๋นอ่องปู หันก่อครับ สีมันจะออกเป๋นสีของไข่ครับ แล้วก็มันจะบ่ดำเหมือนสีอ่องปูตี้เฮาไปซื้อต๋ามกาดครับ เอาละครับ เดี๋ยวปิดแก๊สเนาะ เดี๋ยวปิดแก๊สแล้วเฮาไปนั่งกิ๋นกั๋นตี้โต๊ะอาหารเลยครับ ต๋อนนี้เข้าสู่ก๋านกิ๋นนะครับ เข้าในมื้อนี้แล้วครับ วันนี้ตี้เฮานำเสนอก็คือนี่เลยนะครับ เพื่อนๆครับ อ่องปูไข่ฟูนะครับ พอดีว่าไข่ฟูนี่ฟูแต๊เลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีแค่นิดนึง เพราะว่าก๋านทำอ่องปูอะครับ มันหัวตะนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ย หัวตะตี้ปากมันนี่ครับ เนาะ เดี๋ยวคราวต่อไปถ้าเฮาจะทำแหมเนี่ย เฮาจะต้องหาวิธีมากั้นตรงนี้เพื่อจะหื้อไข่มันฟูเต็มอ่องเนี่ยนะครับ แต่ถามว่าตรงนี้คือไข่นะครับ หันก่อครับ สีไข่ สีไข่จะออกเป๋นสีเหลืองนะครับ สวยเลยครับ บ่เหมือนอ่องปูตี้เฮาไปซื้อต๋ามกาดตี้มันจะออกสีดำๆ เพราะว่าตี้เปิ้นออกสีดำๆ คือนึ่งอาจจะเกิดจากก๋านปรุงรสเนาะ แล้วก็สองก็คือเปิ้นควักเอามันมันนะครับ เปิ้นควักเอามันมาทำอ่องปูตวย มันเลยทำหื้อไข่มันดำ
เปิ้นเอาไปต๋ำ แล้วก็บีบเอาน้ำ
อ๋อ แสดงว่าเปิ้นต้องเอาเนื้อตรงนี้ไปต๋ำตวยแม่นก่อ
แม่นๆ แล้วเปิ้นก็บีบเอา อะหยังก็เอากากใส่ผ้าขาวกรอง
เออ ครับ แต่ว่ามันเลยดำเนาะ เพราะปูของเฮาเนี่ย ถ้าในกระดองมันจะเป๋นสีดำๆนะครับ เยื่อเตี้ยมันเนี่ยครับ จะเป๋นสีดำๆ เฮาก็เลย แต่เฮาแยกกั๋นครับ เฮาเอาอ่องมาทำเป๋นไข่ฟู ส่วนนี้เลยครับ ขามัน เนื้อมัน ก้ามมันครับ เอามานึ่งตวย หอมๆ เหมาะขนาดเลยครับ เน้นย้ำเนาะว่าเปื้อนๆ เวลาทำเมนูน้ำจืดนะครับ เปื้อนๆ ต้องใจ๊เป๋นเมนูตี้สุกเนาะ ถ้าเมนูดิบนี่อันตรายสุดๆเลยนะครับ แล้วก็สุกคือสุกแต๊ๆเลยนะครับ อย่างนึ่งเนี่ย วันนี้ก็ตอนแรกว่าจะนึ่งสัก 10 นาทีก็นึ่ง 15 นาทีเลยนะครับ เอาละมา เอามาลงมือกิ๋นกั๋นครับ ตะกี้แอบจิมไข่ เออ นี่ นี่ โชว์หน่อย โชว์หน่อย อันนี้แม่บ้านจองนะครับ แม่บ้านสายเขียวจองเลยนะครับ อันนี้มันบ่ใจ้เพอะอย่างนะครับ ตอนที่เฮาเอาไข่ใส่ในอ่องปูเนี่ย แล้วก็มันล่นออกมาเนาะ มันหลุดออกมา มันไหลออกมา แล้วเวลาเฮานึ่งครับ นึ่งตะกี้ละลักกินผ่อเป๋นวันลำเนี่ยครับ เลยบ่เอาขว้างสักกำนะครับ ก็เลยเอาเก็บมากินเหียนะครับ เออ มันอร่อย มันไข่ทั้งนั้นเลยครับ ไข่ปูมันปูทั้งนั้นเลยนะครับ กินกับข้าวหุงเหมาะขนาดครับ เริ่มเลยครับ กลิ่นปูออกขนาดเลยเนาะ
น้ำมันไหลลง นี่ก็อร่อย
รสชาติเป็นไงพ่อง
อร่อย
อร่อยมากๆ เลยนะครับ ตอนแรกแม่บ้านว่า โอ้ บ่ใจ้เยียะจะอี้แล้วอ่องปูนะครับ เถียงกันนะครับ ตอนจะคิดเมนู เพราะว่าพอดีอ้ายบ่าวเปิ้นไปเก็บปูมานะครับ ก็เลย เอ๊ะ เฮาจะเยียะเมนูอะหยังดี เขาบอกว่า อันเอาทำอ่องปูไข่นี่เนาะ แม่บ้านก็ฮู้จะเอาเยียะเหมือนตี้แม่บ้านเกยเยียะ เขาบอกบ่ใจ้ จะเอาแบบเนี้ยเป๋นไข่ฟูจะอี้นะ เหมือนกับไข่ตุ๋นเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ ผมว่าจะอี้นี่ กลิ่นปู รสชาติของปูนะครับ ความหอมของปู มีเยอะกว่าอ่องแหมเนาะ
เพราะมันได้บีบเอา
ใช่ครับ ผมว่ามีเยอะกว่าอ่องครับ ผมว่ามันธรรมชาติกว่า และที่สำคัญคือปรุงรสบ่ดีนักเค็มนะครับ เพราะอ่องปูเนี่ยมีความเค็มในตั๋วด้วยนะครับ อร่อยฮะ เสียงข่าวนี่ ข้าวนึ่งเหมยครับ ลืมตอนนึ่งข้าวลืมใส่ยาพาราครับ ตกแมลงมาข้าวนึ่งเหมยไปเหียอะครับ ก็เลยว่า เออ เอาข้าวหุงมากินดีกว่า ต๋ามร้านนี้ข้าวนึ่งจ้ำนะครับท่านผู้ชม โอ้ เหมาะนะครับ พอดีวันนี้ข้าวนึ่งเหมยครับ อันอุ้ยคำลืมเอาอันยาพาราใส่ในน้ำครับ ต๋อนนึ่งข้าวเหมยไปเหีย เสียดายเนาะ ได้มาแค่โหลเดียวเหียแต่ นี่ครับเพื่อนๆ แดงเลย หันก่อ ไข่ปูมันปู แดงสวยงามเลย อร่อยดีอะ นี่ครับ ไข่กับมัน มันตี้มันไหลออกมาครับ แล้วก็มีน้ำ มีไอน้ำเนาะ ตี้เฮานึ่งมันตกไปครับ มันเมอะมะดีครับ เหมาะขนาด ข้นขนาด นี่จะว่าบ่กิ๋นนะครับ กิ๋นอยู่
กิ๋นยาก
เดี๋ยวปิดคลิปแล้วเฮาจะมาใส่กั๋นครับ เหมาะขนาดไหนนี่นะ
กิ๋นยากอยู่
ผ่อกล้ามเต๊อะ ผ่อกล้ามเต๊อะเนาะ กับหัวแม่มือนี่ครับ ขนาดนักนะ
กล้ามใหญ่ขนาด
อ้ายบ่าวเอามาหื้อนะครับ เขากิ๋นก่ายแล้วครับ เขาเลยเอามาหื้อ <laughs> อู้เล่นได้ แซวเล่นได้ เขาบ่มัก เรื่องกิ๋นนี่บ้านเฮานี่ตี้นึ่งเลยนะครับ
เข้าตั๋วก่ะ
แลงนี่ไปกาดแลงมีคนตั๊กแล้วครับ ว่าน้ำหนักขึ้นก่อครับ เออ ขึ้นแต๊นะครับ ให้ได้ปิ๊กไปออกกำลังกายมัน ต๋อนนี้คือตี้ผมหยุดไปมีสองเหตุผลครับ นึ่งคือ มันลดเร็วล้ำไปครับ มันทำหื้อร่างกายเหี่ยวเนาะ และแหมเหตุผลคือเจ็บหัวเข่าครับ คือเหมือนจะเอ็นมันจะพลิกมาติดตรงหลักปื้นน่องจะใดบ่ฮู้ครับ สุมาเต๊อะเวลานั่งในชักโครกอะครับ ต๋อนจะลุกยืนน่ะ ยากขนาดเลยครับ ต้องเต้าขนาดเลยนะครับ เจ็บมาก หูคันคางโอยๆ เลย อร่อยนะครับ ลองทำผ่อนะครับเปื้อนๆ บ่ยากนะครับ เมนูนี้นะ แล้วก็อร่อย แล้วก็หอม หอมขนาดเลยครับเปื้อนๆ หอม หอมปู หอมมาก ของดีบ้านเฮาครับ ปูนานี่เอง โอ้ เดี๋ยวนี้แปงนะครับ กิโลนี่เป๋นร้อยปู้นนะเนาะ ปูนานะเนาะ กิโลเป๋นร้อยปู้นนะครับ
กิโลใหญ่
ตี้จริงก็เห็นหลายๆ คนนะเนาะ ภาคกลาง ภาคอีสานเปิ้นเลี้ยงปูนาขายนะครับ ไว้ใส่ส้มตำอย่างเงี้ย สี่ตั๋วแล้วครับของผมนะ อ่ะ เอาครับ เดี๋ยวมันจะบ่มีเวลาใส่ปูครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเปื้อนๆ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ บ่ว่าจะมีการกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ และสำคัญคือกดกระดิ่งตวยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะครับ ปีหน้าเกิ้มก็ขอหื้อเปื้อนๆ ทุกคนนะครับ มีความสุขนักๆ และตี้สำคัญก็คือ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คนเลยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่องปูไข่ฟู